One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ พบกับครูเบลในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นม สอง นะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนครั้งนี้นะคะ คือเด็กๆสามารถอธิบายโครงสร้าง และหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่ายได้นะคะ แล้ววันนี้ครูเบลก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเหมือนกันนะคะ นักเรียนพร้อมดูคลิปหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับอักษรออนเลิร์นกับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม สอง วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่ายกันค่ะ เมื่อกี้ค่ะ ก่อนที่ครูโบจะมาค่ะ ก็ได้ไปแวะซื้อของที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ ไปจอดรถอยู่หน้าอาคารหรือว่าห้องห้องหนึ่งค่ะ แล้วก็เจอสัญลักษณ์นี้ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไร อ่าแน่นอนทุกคนต้องรู้จักกันดีนะคะว่าก็คือสัญลักษณ์ห้องน้ำนั่นเอง พอถึงที่นี่ค่ะ เดินผ่านมาก็มีห้องที่มีสัญลักษณ์นี้อีกแล้วค่ะ จะเห็นว่าเราเจอสัญลักษณ์นี้ค่ะ แทบจะทุกที่เลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าห้องน้ำสำคัญยังไง น่าแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นที่ที่เราใช้ในการขับถ่ายของเสีย ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนั่นเองนะคะทำไมร่างกายเราต้องขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระคะ ชื่อมันก็บอกค่ะ ของเสียแสดงว่าเราใช้ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะชั้นของเสียเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ในร่างกายเราแล้ว เราจำเป็นต้องขับออกมานะคะ นอกจากปัสสาวะกับอุจจาระค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีการขับของเสียในรูปอื่นอีกด้วย ได้แก่เหงื่อค่ะ เหงื่อนี่ก็จัดเป็นของเสียนะคะ เวลานักเรียนออกกำลังกายหนักๆ มีเหงื่อไหลค่ะ พอนักเรียนชิมเข้าไปจะรู้สึกว่ามันมีรสเค็มๆใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือลักษณะของของเสียที่เราต้องขับออกมานะคะนอกจากเหงื่อปัสสาวะ อุจจาระก็ยังมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนั่นเองนะคะ ทั้งสี่อย่างเนี่ยค่ะจัดเป็นของเสียที่ร่างกายเราจำเป็นต้องกำจัดออกมาผ่านทางการขับถ่ายนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าของเสียแต่ละรูปค่ะ ร่างกายของคนเราเนี่ยค่ะมีการกำจัดของเสียออกมาทั้งสามสถานะอย่างที่บอกไปนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือแก๊สนั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขับออกมาผ่านทางอวัยวะที่คือที่ชื่อว่าปอดนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะในรูปของของแข็งค่ะ ของเสียที่อยู่ในรูปของของแข็งก็คืออุจจาระนั่นเองค่ะ อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับอุจจาระก็คือ ไม่ใช่นะคะที่คิดไว้นั่นก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะไม่ใช่รูทวารหรือว่าก้นนะคะเพราะว่ารูทวารหรือว่าก้นเนี่ยเป็นแค่อวัยวะที่เป็นทางผ่านนะคะแต่ว่าเวลาเราบอกว่าเป็นอวัยวะที่ขับถ่ายอุจจาระเราจะเรียกว่าเป็นลำไส้ใหญ่นะคะส่วนของเหลวค่ะก็จะมีอยู่สองรูปด้วยกันก็คือเหงื่อกับปัสสาวะนั่นเองนะคะเหงื่อของคนเราขับออกมาผ่านทางอวัยวะที่คือก็คือผิวหนังนั่นเองนะคะซึ่งจะมีต่อมเหงื่อหรือมีรูเหงื่อนะคะในการขับตัวเหงื่อออกมาสุดท้ายค่ะคือปัสสาวะค่ะ อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับถ่ายปัสสาวะก็คือ ไตนะคะในวันนี้ค่ะเราก็จะมาลงลึกและเน้นในรายละเอียดของอวัยวะที่ใช้ในการขับถ่ายปัสสาวะนั่นก็คือไตนั่นเองค่ะแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าไตของคนเราอยู่ตรงไหน อ่าเรามาดูสไลด์นี้กันนะคะ อ่านี่คือลักษณะของไตของคนเรานะคะลองคลำดูสิคะว่าเราจะเจอไตไหมคะถ้าดูจากรูปนะคะไตจะอยู่บริเวณช่วงเอวแต่ถ้าเกิดนักเรียนคลำตรงนี้ค่ะไม่มีทางเจอนะคะเพราะว่าไตของคนเราค่ะจะอยู่บริเวณแผ่นหลังนะคะตรงบริเวณบั้นเอวขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางทีค่ะเวลาเราปวดหลังค่ะคุณหมออาจจะไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะคุณหมออาจจะตั้งข้อสังเกตว่ามีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับไตก็ได้นะคะเพราะไตของคนเราจะอยู่บริเวณแผ่นหลังนั่นเองนะคะไตจะมีอยู่สองข้างค่ะดูรูปร่างของไตค่ะจะเห็นว่าลักษณะคล้ายกับเมล็ดถั่วแดงเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของไตของคนเราค่ะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าไตของคนเรามีรูปร่างคล้ายกับอะไร นี่ก็จะเห็นนะคะว่ารูปร่างของไตค่ะจะคล้ายกับเมล็ดถั่วแดงนะคะจะมีอยู่สองข้างด้วยกันค่ะไตของคนเราจะมีอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาถ้านักเรียนลองคลำดูค่ะสังเกตว่าจากรูปนักเรียนอาจจะคิดว่าไตของคนเราสามารถจับคลำได้บริเวณ ท้องของเราใช่ไหมคะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะไตของคนเราจะอยู่บริเวณด้านหลังในช่องท้องนะคะเราจะไม่สามารถคลำเจอได้นั่นเองนะคะไตสองข้างของคนเราค่ะจะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันจะสังเกตเห็นว่าทางขวามือค่ะไตด้านขวาเนี่ยจะมีตำแหน่งต่ำกว่าไตด้านซ้ายเล็กน้อยนะคะเป็นเพราะว่าเหนือไตขึ้นมาค่ะจะมีส่วนของตับ ซึ่งตับเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับสามเหลี่ยมค่ะจะค่อนไปทางขวามือทำให้ตำแหน่งของไตด้านขวาเนี่ยค่ะจะอยู่ต่ำกว่าตำแหน่งของด้านไตด้านซ้ายเล็กน้อยนะคะไตมีหน้าที่อะไรค่ะ หน้าที่สำคัญของไตเลยค่ะอย่างที่เราเรียนแล้วเรียนรู้มาแล้วนะคะว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะในในระบบขับถ่ายปัสสาวะนั่นเองเพราะฉะนั้นไตก็จะมีหน้าที่สำคัญคือการขับถ่ายของเสียในรูปของปัสสาวะโดยที่ภายในไตค่ะจะประกอบไปด้วยหน่วยไตเล็กๆนะคะในไตของคนเราเนี่ยมีหน่วยไตมากกว่าหนึ่งล้านหน่วยเลยนะคะ หน่วยไตนี่แหละค่ะจะเป็นส่วนสำคัญในการทำหน้าที่ในการกรองของเสีย จะเห็นว่าในภาพค่ะจะมีเส้นเลือดสีน้ำเงินกับเส้นเลือดสีแดงซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ๆเนี่ยแหละค่ะก็จะนำเลือดในร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยเข้ามาสู่ไตแล้วก็จะผ่านเข้าไปในหน่วยไตในหน่วยไตเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าที่ในการนำของที่มีประโยชน์ค่ะกลับเข้าสู่เส้นเลือดนะคะแล้วก็เอาของเสียนะคะปล่อยออกมานั่นเอง ถัดไปค่ะจะเห็นว่ามีท่อยาวๆต่อจากไตลงมาที่กระเพาะปัสสาวะนะคะส่วนนี้ค่ะเราจะเรียกว่า ท่อไตนั่นเองนะคะ อ่าท่อไตก็จะมีหน้าที่สำคัญก็คือเป็นท่อที่นำของเสียหรือนำปัสสาวะเนี่ยค่ะที่ได้รับการกรองมาจากหน่วยไตเนี่ยลงมาเก็บไว้ในท่อปัสสาวะในในกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะท่อไตของคนเราค่ะจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรก็จะเป็นท่อเล็กๆนะคะแต่ก็มีความยาวค่อนข้างมากทีเดียวจะมีทั้งสองข้างเลยค่ะทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ภาษาอังกฤษของคำว่าท่อไตก็คือ ureter นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจากท่อไตค่ะก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะค่ะ กระเพาะปัสสาวะจะเป็นอวัยวะที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะโดยปกติค่ะกระเพาะปัสสาวะจะมีความจุเต็มที่นะคะประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรเลยนะคะ แต่เวลานักเรียนปวดปัสสาวะค่ะในในกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยค่ะจะมีน้ำปัสสาวะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จะเห็นว่าขณะที่เราปวดปัสสาวะเนี่ยค่ะยังคงมีพื้นที่ในกระเพาะปัสสาวะเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีเรารู้สึกเราปวดปัสสาวะแต่เราไม่จำเป็นต้องเข้าห้องน้ำในเวลานั้นเราสามารถกลั้นปัสสาวะได้อีกระยะหนึ่งแต่จริงๆแล้วการกั้นปัสสาวะเนี่ยก็ไม่ดีนะคะนักเรียนการกั้นปัสสาวะเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เราเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายตามมาตัวอย่างเช่นการเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะหรือว่าการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองทำไมเราถึงเป็นนิ่วได้ทั้งๆที่เรากั้นปัสสาวะแค่นี้เองนะคะ เป็นเพราะว่าในน้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะก็จะมีตะกอนทั้งหลายหรือมีของเสียเนี่ยค่ะที่อยู่ในน้ำปัสสาวะถ้าเกิดนักเรียนไม่ขับถ่ายออกมาหรือทิ้งน้ำปัสสาวะไว้ในกระเพาะปัสสาวะนานๆเนี่ยค่ะจะทำให้ตะกอนเหล่านี้ค่ะเกิดการตกตะกอนก็จะออกมาเป็นก้อนแข็งๆไปอุดตันตามท่อปัสสาวะไปอยู่ตามกระเพาะปัสสาวะก็จะเกิดขึ้นมาเป็นนิ่วนั่นเองนะคะก็จะทำให้เรามีอาการเจ็บปวดนะคะแล้วก็อาจจะปัสสาวะไม่ออกหรือปัสสาวะติดขัดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจากกระเพาะปัสสาวะนะคะก็จะเป็นอวัยวะส่วนสุดท้ายค่ะเราเรียกว่าท่อปัสสาวะนะคะ ท่อปัสสาวะก็จะเป็นท่อที่ต่อมาจากกระเพาะปัสสาวะเพื่อนำปัสสาวะเนี่ยออกนอกร่างกายของเรา ในเพศชายค่ะท่อปัสสาวะจะมีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะซึ่งก็จะเป็นท่อเดียวกับทางเดินของอสุจินั่นเองนะคะแต่ในเพศหญิงค่ะเราจะมีท่อปัสสาวะยาวประมาณ สี่ เซนติเมตรนี่จะเป็นเหตุผลว่าในเพศหญิงเนี่ยค่ะจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นเพราะว่าท่อปัสสาวะเราสั้นนะคะชั้นเชื้อโรคเนี่ยจะมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยได้ง่ายกว่าในเพศชายนั่นเองนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะทั้งเพศหญิงและเพศชายก็ควรจะดูแลรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายให้ดี ท่อปัสสาวะจะเป็นอวัยวะสุดท้ายแล้วค่ะที่เป็นทางเปิดออกไปจากขับน้ำปัสสาวะออกไปสู่นอกร่างกายของเรานั่นเองค่ะก็สังเกตเห็นนะคะว่าในชื่อภาษาอังกฤษของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับไตเนี่ยค่ะจะขึ้นต้นด้วยคำว่ายูริหรือยูเรียนะคะ คุ้นๆไหมคะยูเรีย อ่าเป็นเพราะว่าของเสียที่เราขับออกมาทางปัสสาวะเนี่ยค่ะจะมีส่วนประกอบของยูเรียนะคะซึ่งเป็นของเสียที่เราจะต้องขับออกมานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะครูโบอยากให้นักเรียนลองไปดูคลิปสารคดีสั้นสื่อทวิกของเรานะคะที่เกี่ยวข้องกับไตลองไปใช้เวลาในการทบทวนดูเรื่องการทำงานของไตจากคลิปนี้กันค่ะ ในชีวิตของเรานะคะก็ต้องมีการดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารใช่ไหมคะซึ่งแม้ว่าเราจะกินอาหารหรือว่าดื่มน้ำมากเพียงใดเนี่ยระดับน้ำในร่างกายของเราค่ะก็จะยังคงที่อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ อวัยวะที่สำคัญที่ทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณของเหลวในร่างกายของเราก็คืออะไรนะคะนั่นก็คือไตของคนเรานั่นเองนะคะ ไตของเราค่ะมีอยู่สองข้างอยู่ใกล้กับกระดูกซี่โครงทางด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองอยู่บริเวณแนวของกระดูกสันหลังค่ะ มีรูปร่างคล้ายถั่วเมล็ดสีแดงนั่นเองนะคะมีขนาดประมาณกำปั้นของเรา เลือดจะไหลผ่านไตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะประมาณสี่ร้อยครั้งต่อวัน เลือดเข้าสู่ไตผ่านทางหลอดเลือดแดงของไตซึ่งเลือดเหล่านี้อาจมีปริมาณเกลือและน้ำที่มากเกินไปค่ะ จำเป็นที่ร่างกายเราต้องขจัดออก นอกจากนี้ค่ะในเลือดยังมีของเสียที่ต้องขจัดออกนอกร่างกายที่เราเรียกว่ายูเรียนั่นเองค่ะ เลือดที่เข้าสู่ไตจะถูกแยกออกเป็นสองส่วนคือส่วนของเลือดกับส่วนของปัสสาวะ ซึ่งเราจะต้องขับออกนะคะถ้าเราลองศึกษาภายในไตค่ะโดยการผ่าครึ่งของไตบริเวณส่วนเว้าที่นักเรียนมองเห็นค่ะนั่นก็คือส่วนของกรวยไตและเมื่อเราศึกษาลึกลงไปในรายละเอียดของบริเวณไตนักเรียนก็จะเห็นเป็นหน่วยเล็กๆที่เรียกว่าหน่วยไตนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีมากกว่าหนึ่งล้านหน่วย หน่วยไตค่ะทำหน้าที่ในการกรองสารต่างๆให้กับไต เมื่อเลือดและน้ำไหลผ่านหน่วยไตเกลือแล้วก็น้ำส่วนเกินพร้อมทั้งยูเรียค่ะจะถูกกรองออกแล้วก็ถูกสะสมในรูปของปัสสาวะนั่นเอง ปัสสาวะจะถูกส่งไปยังกระเพาะปัสสาวะผ่านทางท่อไต และเลือดที่เหลืออยู่ก็จะถูกส่งออกจากไตผ่านทางหลอดเลือดดำของไตเลือดที่ผ่านการกรองสารพิษแล้วก็จะถูกส่งกลับไปยังหัวใจเพื่อไหลเวียนต่อไปในร่างกายของเรา ไตจะมีการสื่อสารกับสมองตลอดเวลาค่ะ โดยไตจะสร้างสมดุลในการผลิตปัสสาวะจากปริมาณน้ำและอาหารที่เรารับประทานเข้าไป นอกจากนี้ยังมีปริมาณของน้ำที่สูญเสียจากเหงื่อแล้วก็การขับถ่ายด้วย เพื่อควบคุมปริมาณน้ำ ขจัดสารพิษ และปรับระดับเกลือแร่ ดังนั้นไตของเราจึงทำงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อรักษาสมดุลของของเหลวและเกลือแร่ในเซลล์ร่างกาย เพื่อให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนก็จะได้เห็นนะคะว่าไตของคนเราเนี่ยค่ะทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องกรองน้ำเลยนะคะ ในการกรองของเสีย แต่ไตคนเราเนี่ยค่ะกรองเอาของมีประโยชน์กลับเข้าไปใช้ในร่างกาย แล้วก็เอาของเสียออกมานั่นเองนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้กันแล้วค่ะว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายโดยเฉพาะไตนะคะ มีหน้าที่แล้วก็มีอะไรมาบ้างนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการทำงานของการขับถ่ายของเสียในรูปของปัสสาวะ แล้วก็การดูแลรักษาอวัยวะในระบบขับถ่ายกันนะคะ แล้วพบกับครูโบใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ศึกษา ซึ่งเราจะได้รู้เกี่ยวกับโครงสร้างอวัยวะขับถ่ายเนาะว่ามีอวัยวะอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง อวัยวะแรกนั่นก็คือไตนะคะทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด ถัดออกถัดมาก็คือท่อไตทำหน้าที่เป็น ที่ทางเป็นท่อนำของเสียที่ไตกรองไปพักไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่พักน้ำปัสสาวะนะคะ แล้วก็ท่อปัสสาวะ ทำหน้าที่ เป็น ทางผ่านของน้ำปัสสาวะเพื่อที่จะออกมานอกร่างกายเรานะคะ ก่อนจากกันคุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำดูนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นักเรียนกลุ่ม บี นำมาส่งครูวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอจากสำนักพิมพ์กอท ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ